สวัสดีค่ะ ออมเองนะคะ วันนี้ขอทักทายทุกท่านตามวิถีชีวิตแบบใหม่ในตอนนี้ ออมใส่หน้ากากแบบนี้ทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน แต่วันนี้ขออนุญาตนะคะ ถอดหน้ากากออกเพื่อการสื่อสารที่เข้าใจและชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะวันนี้ออมมีเรื่องดีๆ แบบ New Normal ของช่องทางการชำระบัตรเครดิต UOB และบัตร UOB Cash Plus ที่ง่ายขึ้นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้ ลูกค้าที่มียอดชำระต่ำกว่า สามหมื่น บาท ไม่ต้องเดินทางไปชำระที่สาขาธนาคาร สามารถชำระได้ทุกที่ทุกเวลาที่สำคัญมีสิทธิประโยชน์ให้อีกด้วยค่ะ เรามาดูกันค่ะว่า สี่ ช่องทางในการชำระที่สะดวกสุดๆ มีอะไรบ้าง ช่องทางที่ หนึ่ง ชำระผ่านตู้ ATM หรือตู้ ซี ดี เอ็ม ตู้ฝากถอนของธนาคาร UOB ช่องทางที่ สอง ชำระผ่านแอปพลิเคชัน Mighty และ Tomorrow หรือทาง Personal Internet Banking ของธนาคาร UOB ช่องทางที่ สาม ชำระผ่าน Internet Banking หรือ Mobile Banking ของทุกธนาคาร และช่องทางสุดท้ายชำระผ่านจุดรับชำระกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน จุดทั่วประเทศ และที่สำคัญฟรีค่าธรรมเนียมในทุกช่องทางการชำระค่ะ การชำระผ่านตู้ ATM และตู้ ซี ดี เอ็ม หรือตู้ฝากถอนของ UOB วิธีการนี้เราจะได้คะแนนสะสม UOB Reward เพิ่มอีก สามสิบ คะแนน ยาวถึงสิ้นปีนี้อีกด้วยค่ะ การชำระผ่านตู้ ATM จะมีวิธีการชำระ สอง วิธี แล้วแต่ว่าจะสะดวกแบบไหน วิธีที่ หนึ่ง สะดวกมาก ออมชอบมากเลยค่ะ เพียงแค่สแกนบาร์โค้ดจาก statement ที่เราได้รับทุกเดือน วิธีที่ สอง เพียงแค่กรอกหมายเลขบัตรเครดิต UOB หรือบัตร UOB Cash Plus ที่ตู้และชำระเงินได้เลยค่ะ วิธีแรกเรานำ statement ที่สรุปค่าใช้จ่ายที่เราได้รับทุกๆเดือน ปกติเราต้องไปชำระที่สาขาธนาคาร แต่วันนี้นำ statement มาชำระที่ตู้ ATM ได้เลยค่ะ เริ่มจากใส่บัตร ATM กดรหัสผ่าน ATM เลือกชำระค่าสินค้าหรือบริการอื่นๆ เลือกชำระค่าบริการผ่านบาร์โค้ด เลือกบัญชี นำบาร์โค้ดมาสแกนที่จุดสแกนบาร์โค้ดของเครื่องหากต้องการชำระโดยการกรอกหมายเลขบัตรเครดิต หรือบัตร Cash Plus ก็เพียงเลือกชำระบัตรเครดิต UOB และกดหมายเลขบัตรเครดิตของเราลงไป แล้วเลือกบัญชีเดบิตที่ผูกกับบัตรเพื่อหักยอดชำระ ทั้งสองวิธีนี้เราสามารถกรอกยอดชำระตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ ระบบจะยืนยันการทำรายการของเรา ตรวจสอบยอด กดปุ่มยืนยันทำรายการแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ และสำหรับท่านที่ไม่ต้องการเดินทาง เรายังมีอีกหนึ่งช่องทางชำระบัตรเครดิต UOB และ UOB Cash Plus ผ่านมือถือด้วยค่ะ ทั้ง Personal Internet Banking ของธนาคาร UOB และแอปพลิเคชัน UOB Mighty และ Tomorrow ค่ะ สำหรับลูกค้าที่ใช้บริการ Personal Internet Banking ของธนาคาร UOB อยู่แล้ว สามารถเข้าไปชำระได้ง่ายๆเลยค่ะ เข้าไปที่เว็บไซต์ของ UOB และล็อกอิน UOB Personal Internet Banking ค่ะ เลือกเมนูจ่ายบิล เลือกบัตรเครดิตที่เราต้องการชำระ ระบุยอดค่ะ เลือกบัญชีที่เราต้องการชำระ กดยืนยันรายการ ตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้อง แล้วกดยืนยันรายการ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ได้คะแนนเพิ่มอีก สามสิบ คะแนนด้วยนะคะ สำหรับลูกค้าที่มีแอป UOB Mighty สามารถชำระได้ถึง สอง วิธี โดยการจ่ายผ่านสแกน คิว อาร์ Code หรือ Barcode ของ UOB ก็ได้ค่ะ ล็อกอินเข้าแอป Mighty ค่ะ เลือกสแกน คิว อาร์ Code หรือ Barcode สแกน Barcode หรือ คิว อาร์ Code ใน Statement หากต้องการกรอกหมายเลขบัตร ก็เพียงแค่เลือก Pay หรือ Transfer ระบบจะขึ้นเลขบัตรเครดิตที่ต้องการชำระ เลือกบัญชีเงินฝากที่ต้องการให้หักบัญชี เลือกยอดชำระ หรือกรอกตัวเลขที่ต้องการจ่าย และพิเศษสุดคือเราเลือกวันชำระได้ด้วยค่ะ ตรวจสอบความถูกต้องกดปุ่มยืนยันทำรายการ การจ่ายผ่านแอป UOB Mighty ยังได้รับคะแนนเพิ่มอีก สามสิบ คะแนนด้วยนะคะ มาถึงการชำระผ่าน Tomorrow App ล็อกอินเข้า Tomorrow App เลือกจ่ายบิลค่ะ เลือกบัตรเครดิตที่ต้องการชำระ เลือกยอดที่ต้องการชำระ หรือจะกรอกยอดเองก็ได้นะคะ ตรวจสอบความถูกต้อง สไลด์หน้าจอเพื่อยืนยันการชำระได้เลยค่ะ และยังได้คะแนนเพิ่มอีก สามสิบ คะแนนเช่นกันค่ะ และเพื่อความสะดวกสำหรับลูกค้าเรายังเพิ่มช่องทางการชำระต่างๆ ผ่าน Mobile Banking และ Internet Banking ของทุกธนาคารเลยค่ะ ที่สำคัญฟรีค่าธรรมเนียม แต่ไม่ได้คะแนนสะสมเพิ่มนะคะ หรือใครสะดวกชำระที่จุดรับชำระกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน จุดทั่วประเทศ ได้แก่จุดรับชำระของเซ็นเพย์ศูนย์การค้าเซ็นทรัล โรบินสันทุกสาขา ซุปเปอร์สปอร์ต บี ทู เอส ท็อปส์ พาวเวอร์บาย ไทยวัสดุ แฟมิลี่มาร์ท ห้างบิ๊กซี เทสโก้โลตัสทุกสาขา ไปรษณีย์ไทย ตู้รับชำระเงิน True Money ก็ได้ค่ะ ตอบโจทย์วิถีชีวิตใหม่ New Normal ให้คุณใช้ชีวิตได้ง่าย และสะดวกกว่าเดิม บัตรเครดิต UOB บัตร UOB Cash Plus จ่ายง่ายได้พอยต์ด้วย